น้ำเลยแม่น้ำพี่ดำดำเลย น้ำพี่ดำดำละ
หนามในที่ดำๆเหรอลูก
นั่นน้ำพี่ใด พี่ฝาวางละ กินน้ำลูกลูกไปกินน้ำพี่ดำดำลูกไปกินน้ำเลย
เอาอาหารให้แม่หมู
แม่ดูดูอุ้ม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  อุ้มหมูพี่น้ำตาลไปกินน้ำเลยนะนอนด้วยนะ เอามาแก้
แม่หมูมันหิวแม่หมูมันหิว
กินเร็ว เร็วแม่มูมากินเร็ว
โอ้ยขี้เยอะแยะหมดเลย
หนูว่าความมีนะเลย มาขยะขยาวหน่อย แม่แม่ แม่ แม่
ไม่โอ้มีคนดูด้วยสวัสดีค่ะ โลลี่ป๊อปสวัสดีนะคะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องอะไรล่ะลูก วันนี้พี่ก็จะเริ่มงานกันที่คอกหมูค่ะวันนี้พี่มีหมูถึง
เราไป เอาอาหารอะไร
เรามีหมูกี่ตัวลูก
กี่ตัว
มีทั้งหมด10
20 20 ดอก
10 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13มี13ตัวค่ะ
20
ทำไม
แล้วตอนนี้หนามไป้
เอ ย ของมึงไม่ใช่ตรงนี้นี่ห้องแม่ นี่ห้องแม่มึงจ้า
ห้องแม่ ไม่ใช่ห้องลูกห้องแม่ แม่เขาเรียกว่าไม่ใช่ห้องลูกแม่หรอก
มันแย่งแม่มันกินกันหมดแล้วดีแน่ แม่ไม่ต้องทำพกทำไมอันนี้
แม่ พี่ขาว
โอ้ยมีคนดูตั้ง8 คนจำหนูได้ไหมหนูเปลี่ยนชื่อบ่อยมากจำไม่ได้ค่ะหนูต้องบอกชื่อหนูค่ะว่าหนูชื่ออะไร
คือไม่ได้
เนี่ยชื่อไม่ใช่อันไหนไม่ชื่ออะไร
คือไม่ได้
โอเค
น้ำร้อน
เอาให้แมนกินมา
เนี่ยอาหารที่น้ำมันจะไอ้กิน แม่ว่าไม่มีที่นั่ง แม่
โอ้ยมีคนดูตั้ง26 คน
แม่ว่า
หนูเปลี่ยนชื่อบ่อยมาก หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่ออะไร
ไม่ได้มาบ่อยเลย พี่ก็ไม่ได้เปิดบ่อยๆเหมือนกันค่ะ พี่ว่างๆพี่ก็ ไลฟ์สด14คนที่ดูอยู่นี่อย่าลืมกดติดตามไปให้ด้วยนะ
แม่ ตั้งไปเขา
โอ้ยกินของแม่มึงหมดเลย
นี่แม่กันนะสองขาแม่มูกันนะสองขาลูกลูกไปคือแม่มูให้
เอา แม่ลางบางอ้วหมูบางเอา
อาปากเก่งเลยอ่ะ
อาปากแข็งด้วยใช่ไหม
ใช่ ไปเจอแม่มูที่
แม่มันอาปากแข็งด้วยใช่ไหม
ไหนกัน
สบายตอนนั้น
แม่หลายตัว
อะไรนะ
หลายตัวให้น้อย
หนูชื่อบลิงอ๋อ
นายชื่อบิง
หนูชื่อบลิงเดี๋ยวพี่จะตั้งชื่อลูกหมูให้เป็นชื่อน้องบลิงหนึ่งตัวนะคะ
1 2 3 4 5 6 7 7 9 10 10ได้
อ่ะ
แม่ หมูลูกหมู
คือลูกหมูของผีนะ
ตื่นแล้ว
ลูกหมูของผีมันเป็นหมูสามสายพันธุ์มันก็เลย จะมีสีน้ำตาลด้วยจะมีหมูสีน้ำตาลแล้วก็มีหมูสี ชมพู อ่ะน้องบลิงบอกมาว่าน้องบลิงอยากให้ตัวที่ชื่อน้องบลิงเนี่ย เป็นสีน้ำตาลหรือสีชมพู
เฮ้ยชี้ฉันพ่อ
นี่มันเป็นหมูสามสายพันธุ์นะมันมีหมูสีน้ำตาลด้วยแล้วก็มีหมูสีชมพู ตัวอันนี้เมมันหน้าตาน่ากลัวมาก นี่กินนมกันอยู่ วาย อย่าดุดิ ดุก็กลัวไหม อันนี้ตัวที่ นี่มีค่ะสีน้ำตาลแล้วก็สีชมพูนะคะ โคกมันยังไม่เซ็ตสมบูรณ์ทีก็เลยต้องแบบ มันก็จะทำอะไรลำบากลำบากนิดนะ
แม่ล้างตัวให้มัน
แม่อาบน้ำให้มันอยู่ สีชมพูนะสีชมพูชื่อน้องบลิงหนึ่งตัวไอ้น้องบลิง แล้วพี่จะเลือกตัวที่แข็งแรงแข็งแรงให้เป็นชื่อน้องบลิงนะคะ
ของแม่หนู
ไหนไหนตัวไหนชื่อใบไม้ไหนใบไม้ชอบตัวไหนลูก
ชอบ พี่น้ำตาล
ใบไม้ชอบสีน้ำตาล ชื่ออะไรดีวะ
ไม่
ชื่อใบไม้ฮะแม่เอาตัวไหน
เอาตัวพี่น้ำตาล
อ่ะน้องบลิงน้องบลิงชอบสีชมพูนะคะไอหมูสีชมพู เอาตัวไหนดี
เอาตัวพี่น้ำตาล
นี่ชื่อน้องบลิงได้ไหมเอาได้พี่จะเอาตัวที่จะจำง่ายๆ
นี่ พี่น้ำตาลตัวนั้น
แต่ละตัวมันจะมีตำหนิค่ะอันนี้เนี่ยมันจะมีสะโพกแบบเนี้ย ส่วนอันนี้ชมพูทั้งตัวที่อันนี้ที่สะโพกมันจะมีลายเหมือนวัวเลย อันนี้ก็มีลายมีลายโอเคงั้นถ้าว่าเอาตัวที่ว่าจำง่ายๆ
หนูว่า
ชื่อน้องบลิงนะคะน้องบลิง
ลายที่ดำดำ
นมอ้าวไอตัวนี้ ตัวนี้ไม่มีลายเหมือนกันตัวนั้นก็ไม่มีลายเหมือนกัน
แม่ก็มีลาย
เอาตัวไหนดีวะ มีตัวนี้ มันจะมีอยู่สองตัวที่ไม่มีลาย
อย่าเอาสีน้ำตาล
อันนี้หางสั้นโอเคจะได้จำได้นี่ตัวเมียนะคะนี่ตัวเมีย
แม่
ตัวเมีย
รู้จักของแม่นะแม่น่ะ
ตัวเมียสีชมพูหางสั้นเป็นชื่อน้องบลิงนะคะอ้าวได้หนึ่งตัว
ทำไมหมูแม่มันหน้าตามันน่ากลัว
หน้าตามนะกลัวดิมันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกันนี่คือหมูแม่เลี้ยงเดี่ยว เอา
มันเป็นแม่หมูปลาประหลาดจังนะ ทำไม
อ่ะ โอ้หมูเหี่ยวหมูเหี่ยวหมูเหี่ยวเราเจอหมูเหี่ยวค่ะ
แม่หมูเป็นอะไรแม่ แม่
หมูกำลังฉี่นะคะนี่หมูกำลังฉี่ค่ะ
หมูเป็น
เดี๋ยวพี่จะต้องกวาดขี้หมูออกไป นี่หมูวิธีการกินนมของมันอ่ะมันจะดุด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 แบบเนี้ย เนี่ยมันจะดุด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 แบบนี้เลย
แม่นี่แม่หมูเขาเป็นอะไรอ่ะ แม่
แม่หมูเขาหิวน้ำเนี่ยสิ้นเปลืองมากเลยอ่ะ
แม่หมูเขาเป็นอะไรเนี่ยแม่
มันก็เลยต้อง เอาทีไซอาหารมา ซึ่งทีไซอาหารอย่างยู่นู้นเลย นี่มันเอาลมเสียมันเทอีกเลยเดี๋ยววันนี้มันจะไม่ได้กินอะไร สวัสดีนะคะอีเรียนนาวินสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาเลยนะ ขออนุญาตทำงานก็สักครู่นึงนะคะ
แม่ แม่เอาน้ำให้แม่หมูไป
จะต้องล้างคอกหมู ภาษาเหนือใช่ไหมครับไม่ใช่ค่ะ
แม่หมายกัน
พูดภาษาใต้ค่ะไม่ใช่ภาษาเหนือค่ะ
แม่หมายว่า
จะต้องล้างขี้หมูค่ะ ไปให้พรไปให้พรเลยฉันล้างขี้อยู่ ทำอะไรลูก
จะเอาอาหารให้หมูมากิน แล้วมันเถอะ
ไม่ต้องไม่ต้องลูกไม่ต้องพอแล้วให้พอแล้ว เนี่ยกวาดขี้หมูออกไปก่อน
ไม่ต้อง พัด จะเอาพัดให้หมูเอง หมูไม่รู้ เอาพัดให้หมู หมูแต่หัว หมู
ภาษาเหนือใช่ไหมครับไม่ใช่นะคะ เป็นภาษาใต้ค่ะ ซ้ายมันสุดแล้ววะ มีใครชี้ไว้ตรงนี้ฮะ
หมู
ลูกมาจับอันนี้ให้แม่ก็ได้
อะไร
ไม่ต้องเอาอาหารให้หมูเราคงทำอะไรนะ
เราเอาขาเอาให้มา เอาให้มา เราเอาข้าวให้มา
เฮ้ยอย่ากัน อย่ามากินไม้กวาดสิ เนี่ยใครทำอาหารหกคนเนี่ย กินไปเลย ให้มาก็กินหกใช่ไหม หกหมดแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดูอยู่ที่ไหนคะแต่ละคน
แต่รู้ที่สวนหมู เฮ้ยมันมานาก็ แม่รู้เจอมานาก็
ทำไมลูก
แม่รู้เจอมานาก็แล้ว เป็นบางส่วนเลย
ป๊อกกี้เต็มไปหมดใช่ไหม
แม่หนูทำอาหารหมูให้ไวแล้ว แม่ แม่รู้ทำอาหารหมูให้ไวแล้วเนี่ย แม่เนี่ยเราทำอาหารหมูให้ไวแล้ว
หมูมันกินแล้ว หมูมีกี่ตัวคะหมูมีทั้งหมด13ตัว13ตัวเป็นหมูปกติแม่
หมูกินหมูมันหัว
ตอนนี้เป็นนี่อย่าซนสิ หมูที่สมบูรณ์ลูก13ตัวมีแม่ด้วยเป็น14ตัวหมู13ตัวที่เป็นลูกๆเนี่ยที่สมบูรณ์ดีมี11ตัวแล้วก็มีพิการ2ตัวโดนแม่มันเหยียบ โดนแม่มันเหยียบ ไอเรียนนาวินไอเรียนนาวินนี่ชื่ออะไรคะ อยากเป็นเจ้าของหมูสักตัวไหมได้แต่ตั้งชื่อ ได้แต่ตั้งชื่อให้เพราะว่าจำมันไม่ได้แต่มันมีพฤติกรรมที่แบบแซบซ่อนกันมากเลยนี่นี่นี่ ลงในอ่างน้ำกินอีกเลย นู่นเห็นไหมเห็นไหม มันจะลงในอ่างน้ำกินกันแล้วไป
แม่ชี้ตอนนี้ด้วย มันน่ารักจริงๆอะหมูอะ
น่ารักไหมลูก
มันน่ารัก
อะไร
ไม่น่าคันจริงๆโมอ่ะ
ชื่ออะไรเอ้ยคนที่คุยด้วยชื่ออะไรเดี๋ยวจะตั้งชื่อตามท่านผู้ชมเลยนะ ตามชื่อท่านผู้ชม
ครับ ครับ อย่ามายุ่งของเราไม่ใช่ของแม่หมู อ้าว ว่าอาหารหมูดอง ให้มาเลย เอ๊ะเอ๊ะ แม่รู้อ่ะรู้เอาอาหารให้หมูกันแล้ว
เก่งมาก
รู้อาหารให้ม้าเอา
แล้วลูกจะไปไหนนะ
จะเอาอาหารให้หมูกับ ขีดไว้นะ ไม่ต้อง ไม่ต้องทำให้ พาไปเจอ เราอาหารให้หมูฟังหมู ลองทำ แม่จะดูหมูของแม่มันนอนจัดการให้แหละที่เรากับไปสอบขอบคุณ ที่ว่าเป็น ครอบครัวไปแล้ว
ลูกไปเอาอาหารไปให้หมูอะลูก ให้เธอกินหมด มากินตรงนี้ของตัวเองอะ
แม่น้ำท่วมแล้ว
ใช่ น้ำคอกหมูมันท่วมลูก โอ้ 17 คนดู ขอบคุณ 17 คนดูนะคะ รบกวนคนที่มาใหม่นะคะ รบกวนติดตามให้หน่อยค่ะ โอ้ย เดี๋ยวจะต้องอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาด แล้วก็ไปขายก๋วยเตี๋ยวต่อ เหนื่อยมากวันๆ แล้วก็ถ้าขายก๋วยเตี๋ยวเสร็จ ขายก๋วยเตี๋ยวเสร็จ ก็กลับมาเลี้ยงหมูต่อ เราจะไม่ให้ตัวแปะเปื้อนเลย เพราะมันจะดูสกปรก เราจะทำให้เรียบร้อยก่อน ก่อนไปขายก๋วยเตี๋ยว
ทำแล้ว ให้มันเกิด
มาช่วยกันตั้งชื่อหมูนะคะ หมูมีอยู่ทั้งหมด 13 ตัว ใครที่อยากมีชื่อเป็นเจ้าของหมูในฟาร์มของเรานะคะ พิมพ์ชื่อเอาไว้เดี๋ยวจะตั้งชื่อหมูตามชื่อคนที่ว่าพิมพ์ชื่อเล่นเอาไว้รบกวนนะคะ 11 คนตอนนี้ที่ดูอยู่ช่วยที่อยากตั้งชื่อลูกหมูจะได้จำได้ ไม่งั้นมันจะซนมากเลยแต่ละตัว แต่ละตัว อันนี้เป็นมีตัวที่พิการ มีตัวพิการสองตัว นี่พิการ มีทางสีชมพู แล้วก็สีน้ำตาลในพิการ อันนี้คือสะโพกหลุด สะโพกหลุดเป็นไขข้ออักเสบนะคะ ส่วนอันนี้สบายดี มันจะมีตัวสบายดีทั้งหมดอะ ทั้งหมด 10 กว่าตัวอะ แม่มันจะชอบกินน้ำแบบนี้ อาบน้ำให้หมด อันนี้มันคือว่าเป็นคอกที่แบบ เราก็ไม่ได้เตรียมตัวที่จะเป็นฟาร์มเป็นอะไรแบบนั้นนะ แต่ว่าก็เอาหมูมาเลี้ยงไว้ หมูตัวเนี้ยมันเกิดจากคอกที่ว่าติดยากหลังกระเพาะเขาก็ซื้อเอาไว้ปรากฏว่า วันหนึ่งเราเอามาผสมเราอยากรู้ว่ามันจะติดหรือไม่อะไรแบบเนี้ยนะ
แม่เราทำกับข้าวให้แล้ว
ปรากฏว่ามันติด ปรากฏว่ามันติดลูก ติดมาถึง 16 ตัวเลย
แม่เราทำกับข้าวให้หมูแล้วเสร็จแล้วเนี่ย ขอมา ที่เสร็จ
มา นอกจากเลี้ยงวัวเราก็เลี้ยงวัวด้วย อันนั้นท่อน้ำที่มีแต่ว่ายังไม่ได้ติดตั้ง
ทำตัว
อ่ะ
นานามันจะมันที่บ้านไม่สวย
อะไรที่บ้านไม่สวย บ้านใครไม่สวย
บ้านเขาไม่สวย
บ้านของหมูไม่สวยสิ จะสวยได้ไงล่ะ เอาเดี๋ยวขอลาดให้เลี้ยงก่อน
แม่เราทำกับข้าวให้แล้ว แม่เราหาที่มันที่จะ
ให้แม่กวาดมาลูก
อะไร
ลูกพอแล้วนะไม่เอาใบไม้ให้ หมูอะนะ เอาอาบน้ำ
พาไปกินข้าวด้วย พอปานู้นจะเดินอาบน้ำใส่ก่อน พอพากิน เอาพา
หมูที่เราเลี้ยงว่าจะเป็นหมูเลี้ยงเอาลูกค่ะ
แม่
ไม่ใช่หมูเลี้ยง
เอาตัวนี้มั้งเอาเขียนหลัง
ไม่ใช่หมูขุนนะคะ ไม่ใช่หมูขุนที่เลี้ยงไว้ขายเนื้อนะ
แม่ชี้ตรงล่างชี้ตรงล่างมั้ง ชี้ตรงล่างเอง
ไม่คิด ชี้ที่มันสกปรกสกปรก
ตกกระเป๋าเอ๊ะ
เดี๋ยวโดนเหยียบออกมา หมูอาบน้ำ
แม่ชี้ตรงนี้ด้วย
ขี้เต็มไปหมดเลย เนี่ยกินอาหารหกใช่ไหม กินอาหารหกเราจะต้องมาล้างใช่ไหม ไป
สบายเลยอ่ะ
มีไหมคะมีไหมคะมีใครอยากตั้งชื่อหมูไหมเอ่ย มีใครอยากเป็น มีชื่อเป็นเจ้า
แม่มันใหม่เอา
เอาตัวไหน
เอาสีน้ำตาล
ได้ไปไหมเอาอะไรมาลูก
เอาสีขาว เอาสีขาวตัวนูน แม่ แม่รู้ทำกับข้าวเสร็จแล้วเนี่ยสีชมพู
แม่ต้องคว้า
แม่ แม่เอา ตัวลูก
เจ้าแม่โอ้ย
แม่ลูกดูเอาอาหารให้หมูอีกลูกหมูมันลง
เจ้าแม่ต้องกลับไป
เออก็อีกขึ้นมาเร็ว
เอามาเอาตังค์แม่ได้ลงได้ง่ายๆโอเคขอบคุณนะลูก แม่ไปปิดหนังกันนะลูกดูหมูไปก่อนนะ
อาหารวันเดี๋ยวดู ลูกจะเอาอาหารให้ไก่กันนะ ไปไปอ่ะ
ไอ้ ลงน้ำ
ไอ้มันไอ้หายไปไหนอะแม่ใครเอาไก่ไปอะแม่ แม่ใครเอาไก่ไป
จ้า
ที่ทำอาหารให้แล้ว
ไหน ขอดูอาหารหมูสิ
หอมมาก
มาหมูกินไหมอ่ะเอามาดิ เฮ้ย อันนี้มันเผ็ดลูกเก็บยอดพริกมาทำไมนี่ นี่คือยอดพริก นี่คือพริกนะมันเผ็ดมุมจะเผ็ดมุมอย่างเด็กอยู่ลูกกินได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้มันเผ็ด
เออ ลูกกินไม่ได้มุมก็กินไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามุมเด็กๆเท่าลูกแหละมุมมันก็เป็นตัวเด็กๆเหมือนกัน
มุกกินนี้ไหม
หืม
มุกกินนี้นะไหม
ลองให้ดิกินไหม
กินได้
ดูเด็กๆ เด็กๆกินนมเยอะเลยอ้าวแม่ยังไม่ได้เอาหมูน้ำมาตั้งให้มันให้แม่เอาน้ำไปตั้งให้มันก็
เจ๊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 
แม่ดูซิเหลือก้อนเอาพริกออก พริกออก เราจะไปกันแล้วนะคะ บ๊ายบายเดี๋ยวคอยมาเจอกับพวกเรากันไหม นะ เดี๋ยวเจอกับพวกเราใหม่สักประมาณบ่ายนึง จะขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ ไปก่อนนะขออนุญาตไปก่อนค่ะ